เจ้าเฮ็ดหยัง
บ่เป็นยิกบ่
สวัสดีครับผมพบกับผมครับช่อง
โอ้ยเจ้าไปเฮ็ดหยังแตนตอดบ่คือห้องแห้งแท้
ดอนมดซ่าครับผม Channel ดอนมดซ่า Channel ครับเมื่อนี้มา
ฮะ แตนน่ะตอดปวด
เยี่ยมอ่า
เจ้าแตนสวด
แก๊งอาณาจักรแก๊งร้อยสี่ครับว่า มาเห็นพอดีเขากำลังเฮ็ดหยังกันอยู่บุญนี่ทางในนี่ครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอาจารย์หน่อยพี่น้อง
เอาไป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 
เอามาจอบเบิ้งให้พี่น้อง
เฮียงเสร็จ
เอาแล้วพี่น้องมาที่นี่
สามชั่วโมงเหรอได้ยังถอดกางเกงไม่ได้บ่อาจารย์หมด
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
เมาเมาบ่สวงบ่
ได้แล้ว
สามชั่วโมงเหรอพี่น้องเสียเวลาถอดกางเกง
สองบุกแล้ว
เรียงสองบอกยกเรา
วะสี่สองเที่ยวแล้ว
เปิดแม่น้ำแม่เบิ้งนี่คนรอดเต็มอยู่นี่คนรอดเต็มอยู่นี่
โอ้คนขาขายครับนะ
ขาคิ้วขาคิ้วเต็มอ่ะ
มาเบิดบ้านพี่น้อง
เป็นอย่างนี้อาจารย์เบิ้งอาจารย์รอดเป็น
อาจารย์ออส
ไอ้จานนอนดิโอ้โห
โอ้
โอ้โหจะได้คานออก
โอ้
ว้าด
หมดแรงหมดแห้งคือกันไปก็ได้
เจ้าเฮ็ดหยัง
ฮะ
เจ้าไปเฮ็ดหยังคือเป็นหยัง
สี่คน
โอ้ยเห็นแล้วบอกว่าให้ให้ซ่อมสีดูดูโมเมนต์ว่ากินแต่เหลามันบ่มีแห้งอาจารย์
โอ้จะได้คานออก โอ้ตายตาย
นี่ครับสภาพ
ใส่เวลาถอดกางเกงสามชั่วโมงพี่น้อง
โอ้ยตาย
นี่ครับพี่น้องผู้ใดสิมา
ถ่ายตั้งแต่บ่ายพุ่นเขาจะถ่ายงานถ่ายหยังกับบ่ได้ถ่ายเจ้านี่เว้ย
สีมาแกงร้อยสี่แล้วก็ มาศูนย์บำบัดนี้
เป็นจังไดความรู้สึก
อาจารย์ออดกำลังบำบัดครับตอนนี้บำบัดอยู่
เป็นจังไดความรู้สึก
มันก็มีแห้งดีอยู่
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็เมื่อยก็หลาแห้งเถียงงามสี่คนเนี่ย มันเป็นยังไงก็คืออยากหูคือกัน
ต้องกินน้ำมะพร้าววะ
ใส่ยึดพื้นยึดพื้นก่อนยึดพื้นก่อนวอร์มอีกก่อนแล้วยึดพื้นก่อน
อาจารย์ลองยึดพื้นยึดพื้นยึดพื้น
ยึดพื้นทั้งสามเทียเบิ่งเอาเฮ็ดได้บ่
เอา
เอาก็เอา
โอ้ย
เอาก็เอา
เอาเลย
ที่นอนหมอนเก่ากู
นี่ลำนี้ลำไรพ่อ
เอาเอาเอาซ้ำนี่นะ
เอาเบิ้งเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อ่ะเอาเบิ่งเอวเอวเอวดีวะ
โอ้เด้อโอ้
โอ้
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 โคตรแท้
โอ้จังสี่แล้วนะ
มันสี่แล้วหัน
โอ้โห
ปาบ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 แล้วหันน่ะโอ้แต่ว่ามันก็ไม่แห้งดีอยู่เดิมันยังเมียอยู่อะมันจะไหนสี่คนมันก็เมียเถอะ
จักแล้วตีสี่อีกว่าสะ
ฮะ
ตีสี่อีกว่าเธอน่ะ
สี่แล้วก็คนมักสีเนาะร้อยสีแล้ว
เอาคือว่าเมื่อยว่าเมื่อยบัดวะ
บัดลุ้นนอนอยู่ซื้อแล้วก็สวิงกิ่งเลย
แม่นบ่
แม่นผู้หนึ่งขึ้น
โอ้
สองคนเลยเนาะมันลุ้นเนาะ
เป็นจังซั่น แม่นแม่นเอาได้เลยครับได้ได้
เอาพี่น้องเอา
อ่ะสุดยอดครับ
มักคักคือสีมันสิเมียมาได้ก็สร้างกูสิลากเอาคือกันเหรอวะ
เอากะมาเบิ่งอาจารย์ออส เบิดแห้งเรียบร้อยครับพี่น้อง กินแต่เราครับว่ามีแห้ง
โอ้ยมันขาดสีบ่ได้มันขาดสีบ่ได้
มันมันบ่แม่นรายการล่าท้าผี รายการล่าท้าสี่ครับ
อยู่ได้ย้อนหีได้ซุมื้อนี้
ดำเนินการโดยต้านาครับ
แจ๋ว
โอ้ชื่อนี้ได้เลยอะพิธีกร
กับน้องอาม
อามยังอามยัง เอาดิมึงเอา
อามลดลง
อ่ะอามลงห้อง
อามไขความอามขุดความ
ครับผม ครับผม
อามขุดความครับ
ครับจบรายการข้ามจังไรแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ครับ เดี๋ยวห้องสิไปจังไล่กันต่อบงอื่นนะครับร้อยที่นี่ซี่ที่อื่นโอ้นั่นของบุญเติม
ทำแลนหีหีแลนไล่ทำแลน มีเฮและไรหำและ
แล้วจ้ะ
สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ผมสีผ้ามาหาศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหีครับ
ไล่สดไปเลย
ผม อาจารย์ออดครับผมอาจารย์ออดร้อยสี่ครับ
ครับผม
พี่น้อง
ครับร้อยสี่กันจะหู้เรื่องหีเนี่ยมาบอกกับผมครับ ถามผมหน่อยครับติดต่อได้ครับผม
เป็นวิทยานวิทยาท่านให้ผู้ส้มนะครับ อาจารย์ออด
แมนครับ
หีมีบารมีเนี่ยมันเป็นจังไดครับอาจารย์
โอ้หีนี่เป็นผู้มีบารมีสูงที่สุดครับผม
อืม
เกิดมาใหญ่มากอะย้อนหี
เอา
หีนี่เป็นผู้มีพระคุณกับเฮาคักอีหลี
โอ้ครับ
ย้อนหีซุมือนี่อยู่ได้ย้อนหีครับ ผม ผมโอ้ยผมขอกราบสาธุหีครับคักผมผม
กราบได้กราบไปแล้วสิ
กราบได้กราบเลยครับ ผมโอ้ยสาธุสาธุสาธุหีเด้อหี มักหีครับ มักหีเกิดมาน้ำหีแท้ๆครับ ผม
อย่าลืมบุญคุณหีนะครับพี่น้องเด้อ
อ่าอย่าลืมบุญคุณหีครับอืมอยู่ได้ก็อยู่ได้ย้อนหีนี่แหละเกิดมาก็อยู่เกิดมาย้อนหีเลยครับ ผม
บอกอย่างนี้จอยไปสิ
มิฉะนั้นพวกเฮาเจ้าข่อยอย่าได้ลืมบุญคุณหีครับ ผมเสียผมนี่ครับ ผมเสียอาจารย์ออดร้อยสี่นี่ครับ
ครับ
ผม
ครับ
ครับอืมนี่แหละ
ขอบคุณอาจารย์ออนไลน์สี่ครับ ผมที่ให้ความรู้เป็นวิทยานเรื่องหีครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่หีเป็นผู้มีบุญคุณของเฮา
ครับผม
สุดยอดเลยหีนี่
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผม